ออกมาเร็วๆ ออกมายุ ออกมาเนี่ย ออกมา ออกมาจี ออกมา <laughs> สายตาเล็งเพ่งเล็ง ออกมาชี เอาออกมา ออกมา ออกมา เอา โอ้ ไม่เปิด เอ็น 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 ไปดิ ไปหาคุณยายแปงสิ เร็วๆ เดี๋ยวไปหาคุณยายแปง ออกมา เอออกนะ เร็วๆ เอ็น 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 ลงหน้าดากบานให้แล้ว เร็วๆ จงรักจงเชื่อฟังนะ จงรักจงเชื่อฟัง จงรักจงเชื่อฟัง ไป บอกง่ายว่านอนสอนง่าย ไปเร็วๆ เดี๋ยวให้กินกล้วยอบ ดองดองดองเดาะดองดองเดาะดองดองดองเดาะดองดอง แม่บ่ไป เพิ่นบ่ไปได้ ไปไปไป พาไปไป มาเปิ้มาแม่ เปิ้ไม่ไปทางนั้น เปิ้
ยายแปงซดแกงหน่อไม้ก่อนนะ
เอ้ย คุณยายแปงไป เขาเปิ้ไปแล้ว
ยายแปงกินข้าวเพิ่งอิ่ม เดี๋ยวยายแปงซดแกงหน่อไม้ พับเปอร์แล้วค่อยกินนะ เออ โทมี่เดี๋ยวค่อยกินนะลุงนะ
คัปเปอร์